กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป
มันจะมีมุมไททัน เยอะไปเลย
ฮะ มึงดูหน้ากู มึงดูหน้ากู มึงดูหน้ากู
และนี่คือบรรยากาศแห่งการ คนคนนั้นเขาทำอะไรครับ เขาเลยเฮ้ย
เออไอพลอยกูต้องไปส่งเพลงพี่นะโมด้วย
จบเบลย
ต่อกูนะ
มาต่อตูดกันมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโฟกัสจริง เดี๋ยวมึงออกแล้ว
เอาไปเช็ดตูดเช็ดผี
เอาไปใส่โปรแกรมเซ็นเซอร์อัตโนมัตินะ
เฮ้ยทุกคนเป็นไร
เพราะว่าจะลืม
อืม
อืม อืม อืม ตอนนี้กำลังแบบว่าเติมน่องเติมหน้ากันอยู่เตรียมตัวลงไปข้างล่าง เออ อ้ายอะไรอะไรเอาใหม่เอาใหม่ห้าหกห้าหกเจ็ดเอ้ย
ไม่มีแรงเลย
ไม่มีแรง พี่กำลังทำหน้าที่เป็นบล็อกอยู่
เอาเลยเต็มที่ สาม เอ็ม พี่สาม เอ็ม อยู่ไหน
ไม่รู้เลย
อยู่ที่พี่พลอยเอ้ยพี่ออม โอเค
Let's go ปั๊มปั๊มประดับปั๊มปั๊มประดับปุ่มปุ่ม นี่นะคะเราจะแข่งงานนี้กับ
เหมือนอันนั้นเลยอ่ะใน เอ็ม วี อ่ะที่มันเป็นกล้องอย่างเงี้ย วงจรปิด
โย่เอ้ยไม่ได้มาแก มันฉ่ำเกินป่ะ เอ้ยโวยวายแล้วมาถึงก็โวยวายเลยเป็นไงล่ะสลังเฮเท่ากับเสียงดังค่ะอีดอก ใครบอกว่าพวกกูโชว์พาวนี้ไม่จริงนะคะพวกกูเสียงดังค่ะ ลุงลังค่ะ จะด่าให้ใครมันว่าพวกกูจะกูด่าแทนเองค่ะด่ากันเอง หลังเวทีก็จะเอาของ set up กัน เริ่มร้อนละ
เกรปะ มันแบบขี้นกตกใส่ ฮะ โอ้โห แกก็ติดซะ ยังไม่ทำอะไร อ๋อ โอ้
มึงเปียกอะ
โอ้ ไม่กล้องมันน่าจะไม่ชัดแล้วมั้งตั้งแต่จมูกกับพลอยสด
เอาใหม่เอาเดินค่ะ
ไปนอนไหม กลับขึ้นไปนอนบนสตู
ไปล่าของฟรี
พี่โมเดลค่ะสวัสดีค่ะ ขอดูดั้งหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห
ฉ่ำ
พุ่งมาก
ฉ่ำไม่หยุดเลย ขอดำเนินรายการต่ออีกนิดนึงนะคะ เราจะไปบูธอื่นต่อเพราะว่า หนูไม่ได้มาเอาของฟรีเลยแต่บูธนี้แจกอะไรคะ
เออตัวเองทำแบบสอบถามพี่เลยพี่
ถ้าหนูทำบูธนี้แล้วหนูจะได้ไปเกาหลีไหม
ได้ ก็นี่ไงเดี๋ยวทีมนี้ได้ไปกรุงเทพต่อไม่ใช่หรอ
โอ๊ย
อย่าลืมเชียร์นะคะทีมที่สิบสอง เท่าไหร่นะ
ขอ
ตาลังเฮ
ทีมที่สิบสองค่ะใช่
ขอกรีดดังๆ
ใช่พี่ชื่อมันอาจจะตลกนิดนึงแต่บอกเลยว่า
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ตลกจริง
ตลกจริง
ชื่ออะไรนะ
ใครขำซาลังเฮค่ะ
อ๋อ
ซาลังเฮโอ
สวัสดี
อันนี้ไม่อยู่อ๋อ
พี่ทำแบบสอบถามหน่อย ถ้าทำได้ที่หนึ่งแน่นอน
อ่า
ไป
เร็ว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 อะไรอ่ะ
ไปเรียก backup มาให้หมดดิ
เรานี่ก็พูดแบบนี้ครับทุกทีมมาแหละโอ้
แกจะไปบูธนั้นอย่างเดียวไม่น่าได้หรอกรางวัลยังไม่ถึงมือต้อง
ดีด้วย ครบบูธบอกเลย
เอาไปเลยจ้ะ ตั๋วเครื่องบินเที่ยวเกาหลีแบบ
จบอ้าวจบสวัสดีค่ะ พี่เราเน้นยอด อายองฮาเซโอ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายได้ไหม ออโตคิวเต้มาก
ใช่ชอบแบบไหนมีสองแบบให้เลือกอันนี้ถ่ายด้วยปะเนี่ย
ถ่ายด้วยนิดนึงได้ไหมสามารถไหมคะ
ได้ถ่ายด้วย
เอาถ่ายเข้าไปเลยนี่ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ดูนี่สิ น่ารักมากเลย
A few moments later.
ไปนอนไหม กลับขึ้นไปนอนบนสตู
ขอแสดงความยินดีกับทีม Saranghae ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับน้องๆด้วยค่ะ ลอยนั่นก็คือ แอล จี ที วี Smart ที วี หกสิบห้า นิ้วค่ะ
Gyeonggi Province is creating a new tomorrow for all.
วันนี้คือวันที่สิบเจ็ดและวันที่สิบเก้านะคะแล้วพรุ่งนี้เราเจอค่ะ โอ้ได้แล้ว น้ำตา เรียกว่าอะไรนะ เฮียกูตื่นเต้นจริงกูไม่ได้พูดเลยเลยอ่ะ